อันนี้ทำอะไรครับทำการบ้านเลยครับอุ้ยพ่อมาไม่ทันตอนวาดโอ้โหพลาดไปได้ยังไงเนี่ยพ่อมัวไปกินแล้วช่องสิงคโปร์อยู่เลยพลาดไปเลยโอ้โหระบายสี
พูดเอาหนังสือวิทยาศาสตร์มาด้วย
โอ้ระบายสีเท่มากเลยตอนนี้นะครับระบายสีนะครับสีอะไรครับมือใช่ไหมครับอันนี้วาดมือกับอะไรนะ มือกับรูปอะไรนะครับ ไส้เดือนเหรอ
ไม่รู้
โอ้มือกับรูปหัวใจนะครับทำเป็นแก้ไม่รู้ทำเป็นฟอร์มจัดจริงๆเลยนะคนนี้ ตั้งแต่เปิดช่องปลื้มจังนี่โอ้ยคนที่ตามถล่มทลายเลยตอนนี้นะครับมาดูปลื้มวาดภาพอีกแล้วนะครับที่หายไปไม่ใช่อะไรแล้วครับหายไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือโอ้ยนี่กำลังวาดเมามันมากเลยครับระบายสีไม่รู้จะระบายถูกหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ระบายแล้วครับระบายไปเรื่อยๆครับเราไม่ต้องสนใจอะไรกันแล้วระบายระบายระบายระเบือไปเรื่อยๆครับต้องมามือแข่งเรือนะครับโอ้โอ้ต้องระบายแล้วครับผมโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยขอพักก็ดีกว่าครับเหนื่อยเหนื่อยแล้วครับผม อันนี้ต้องขอโทษทีนะครับเพราะว่าต้องตื่นมาทำตอนตี 2นะครับพ่อแม่เพิ่งเลิกงานมาตอนเที่ยงคืนนะครับต้องมาสอนการบ้านลูกนะครับต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมอาจจะไม่เข้าใจนิดหน่อยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันนะครับผมมาเราก็ต้องสอนกันตอนตี 2นี่นะครับพ่อแม่เลิกงานเที่ยงคืนนะครับไม่มีเวลาแล้วครับมันจะสอนกับลูกได้ไงนะครับผมระบบเข้าใจด้วยนะครับผมนะครับกำลังวาดรูปมืออยู่นะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับผมจะตี 2แล้วครับจะตี 2แล้วครับตอนนี้จะตี 2แล้วครับนะครับนะครับ
ภาษาไทย
นะครับนะครับผมเราทนเข้าใจกันด้วยนะครับโอ้ฮ่าฮ่า
มีเสียงมากค่ะ
ฮานะครับโอ้ยมือแข่งเรือนะครับเอาวาดรูปหัวใจตอนนี้ระบายสีไปถึงไหนแล้วครับโอ้โหนิ้วมือนะครับนิ้วมือโอ้โหใจยังไม่เกิดนะครับผมขอหลับไปก่อนนะตี 3เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย และแล้วก็ตื่นขึ้นมาตี 3แล้วนะครับโอ้ยรูปหัวใจเพิ่งเสร็จนะครับปื้มแอบหลับหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมแอบหลับหรือเปล่าครับผม
โอ้รูปมือเขาสวยนะ
แอบหลับหรือเปล่าครับผม ฮะแอบหลับหรือเปล่าครับผมเงียบเลยนะครับง่วงนอนงงเงนะครับผม โอ้โหหัวชัวสวยมากเลยครับผมรูปหัวใจนะครับเขาเรียกอะไรนะมือตบหัวใจนะครับผมรูปนี้มือตบหัวใจนะครับโอ้เข้าใจแล้ว my god โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนใกล้เสร็จกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับขมักเขม้นเหลือเกินตอนนี้นะครับนึกว่าหาเห็บนะครับผมไม่ใช่วาดภาพนะครับผม ตื่นมาแล้วครับตี 4ครับผมโอ้โหเป็นไงบ้างครับเสร็จแล้วเหรอครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับผมตี 4นะครับโอ้ยปลุกชาวบ้านเขาตื่นมาแล้วอันนี้เสร็จแล้วครับโอ้โหเอาขอเต้นนะครับโอ้โหตื่นมาตี 4นะครับตอนนี้นะครับการบ้านเสร็จแล้วดีใจมากเลยครับผมโอ้โหดีใจขนาดนี้เนี่ยดีใจขนาดนี้โอ้ตลาดนัดวายแล้วครับผมโอเคนี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย